สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆเพิ่มรดน้ำฝรั่งเศสครับ ครับวันนี้ก็จะพามา เก็บฝรั่งครับ เราเดินถือกล้องกันครับ ครับฝรั่งหน้าแล้งครับ นี่ตอนที่เรา ห่อลูกใหญ่ไปหน่อยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นลาสนิม อันนี้กินเล่นครับอันนี้พันธุ์เฟิร์นหงมี่ครับเฟิร์นหงมี่ เดี๋ยวพาไปดูหงเปาสือครับ ยังไม่ได้ห่อเลยครับเนี่ย ใหญ่เกินไป ถ้าใหญ่เกินไปห่อแล้วก็จะไอ้นั่นเนี่ยเจาะให้มันทองเจาะ ถ้าเล็กเกินไปผมห่อแล้วมันก็ร่วงครับร่วงคาถุงเลย นี่ครับโอ้โห ถ้าได้หน่วยเกรดพรีเมียมขนาดนี้นะครับ เกรดพรีเมียมครับ เกรดพรีเมียมครับโอ้โหดูมือผม ดูมือผมครับเกรดพรีเมียม <laughs> มีหน่วยเดียวต้นเดียวครับ เดี๋ยวจะตัดไปชิมดูครับ อันนี้ ครับไปดูหงปอสือ อันนี้กิมจูครับ ตัวนี้หน่วยโคตรใหญ่เลยครับ ถ้าเอาไว้เล็กๆอย่างเงี้ยเอาไว้ไม่เอาไว้เยอะหน่วยจะใหญ่ครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆแวบๆลูกหนึ่ง นี่ครับหงปอสือครับเดี๋ยวต้องตัดแล้วครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวดูกันว่าจะไปทำงานดีไหมไม่งั้นก็มาห่อฝรั่งครับ สวัสดีครับ